มีอะไรจะปรึกษาด้วยหน่อยอ่ะ
เรื่องอะไร
เรื่องแก๊งอ่ะ
ทำไม
คือตอนเนี้ยอืม มัน Cartier ไม่ไม่ไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย
แล้วไง
ก็เห็นโพสต์ทวิตว่าจะไปทำแก๊งไม่ใช่เหรอ
มีคนฝรั่งมีคนมาปะ
ก็พอมีอ่ะก็พอมีมอประมาณ
มีคน
อืมที่มีอาวุธแล้วนะ
เออ
ที่มีอาวุธแล้วพร้อมเล่นก็น่าจะ คิดว่าน่าจะประมาณสิบอ่ะตอนนี้น้องๆมัน
หาแก๊งเล่นอยู่ใช่ปะ
ไอเนี้ยเปิดเรียนแล้วอ่ะ
มันหาแก๊งเล่นอยู่ปะไว้พวกที่ออกอะ
ใช่ใช่ก็คือเนี่ยคุยกันอยู่ตอนเนี้ย
มีรถอะไรพร้อมเลยฮะ กูจะตีเซนกูจะตีเซนจูนะ
รถก็ รถก็พอมีรถก็พอมีอ่ะ
กูจะเซนจูนะ ไหวปะ เซน
ก็เล่นมาตลอดอะไหวไหมล่ะ
เซนจูมันมันมันปืนเยอะเหรอหรือว่าอะไร
เยอะเยอะปืนเยอะปืนห้าประมาณสี่ห้ากระบอกอ่ะ
แต่มันยิงล้อไม่แตกใช่ปะที่เนี่ย
ไม่แตกยังไม่แตก
โอเคได้อยู่ทางนั้นอะ
คือตอนนี้ ลมปุ๊บโดนกดยับอ่ะ
สิบคนมันตีแก๊งไหนได้วะตอนเนี้ย
เจียแจ็คอะเล่นได้หมดอะ
ได้เหรอซื้อสิบคนคือเล่นได้แล้วใช่ไหม
ได้ได้ ไม่เกี่ยวสิบคนนะเจ็ดคนก็เล่นได้ถ้าจะเล่นอะ มีอาวุธมีอาวุธ tier สามหมดแล้ว
เทสามคือ
ก็พวกไม้พวกมีด dagger อะ
อ๋อ แก๊งไหนที่มันแจ็คมั้งวะ ไล่กดแม่งทีละแก๊งเลย
เยอะ เยอะอยู่นะ
เยอะเหรอ
เยอะนะ tier แจ็คก็เยอะสุดแล้ว มีประมาณห้าหกแก๊งอะ tier แจ็คอะ
ตีพร้อมกันเลยปะ มึงเรียกมึงเรียกคนของมึงมาก่อนดิทางนั้นอะ แต่ก็มันต้องรอ delay หรือว่าอะไรถ้าขึ้นแก๊งอะไม่ต้องรออะ
อืมไม่ถ้ามีของก็ไม่ต้องรอนะ ต้องใช้เหรียญแก๊งอะ
ถ้าขึ้นแก๊งมันให้เข้าแก๊งฟรีปะสภา
รู้สึกว่าเขาจะมีขายเหรียญเดี๋ยวมั้งต้องไปคุยอะ
อ๋อถ้าขึ้นแก๊งอะนะ
รู้สึกรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เขาน่าจะมี support เหรียญแก๊งให้อะ
งั้นมึงเรียกคนคนของมึงมาก่อนดิมาคุยกันดิกูขอดูหน้าดูตามหน่อยดิทรงเป็นไงบ้างวะ
เดี๋ยวรออีกสักแป๊บได้ไหมหลังรีได้ไหมเดี๋ยวเรียกเข้ามาให้พร้อมกันหมดเลย
เออ เออได้
เดี๋ยวหลังเรียทักข้อความไปก็ได้
เออ กูไม่ต้องหาคนแล้วดิถ้างั้นอะ เดี๋ยวกูตั้งชื่อว่าโลโซ เอ้ยเออโลโซดีกว่า เอาจริง กูตั้งมาตีโดยเฉพาะเลยเนี่ยกูขึ้นปุ๊บกูกูกดเลยอ่ะกูไล่กดเลยอ่ะ สูตรสีอะไร ผมมันจะใช้สี สีเทา ไม่ทำสูตรบ้างอ่ะเดี๋ยวไม่ทำสูตรเพราะผมไม่ชอบสูตรละ เบื่อละ เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวขอดู reference ก่อน ขอดู reference เสื้อก่อนนะนึง เดี๋ยวผมขึ้นปุ๊บเดี๋ยวผมไล่กระทืบแม่งเลยไอ้สัตว์ เดี๋ยวผมจะเนี่ยใช่ป่ะ คือเอางี้ คือถ้าผมแพ้แก๊งไหน เอ้ยถ้าผมชนะแก๊งไหนใช่ป่ะ แล้วแก๊งนั้นแม่งกำลังจะแตกอ่ะ ผมจะดึงแม่งมา ให้แม่งอยู่กับผมก่อน ถือว่าก่อนมึงจะไปอ่ะ เหมือนมึงทิ้งทวนอ่ะ ถ้าถ้ามึงจะทิ้งทวนแล้วมึงเล่นกับกูเป็นที่สุดท้ายอ่ะ เดี๋ยวกูพาตี ผมจะกดเซนจูให้มันแบบลงไปนี่เลย แต่ว่าไม่รู้ว่าทีมนี้จะไหวหรือเปล่า แต่ไฟท์มันต้องดูไฟท์ดูอะไรด้วยแหละ ยืมตัวคนแก๊งลิกมาได้วะ คนที่มีของครบแล้วอะไรเงี้ยได้วะ เชี่ย ยืมตัวมาเล่นได้ปะลิก ยืมตัวดิ ยืมตัวคนในแก๊งที่มีของที่นี่มาเล่นหน่อยดิ บี บี ซี อะไรเงี้ย